SOS Special.
โอเค ต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับ SOS Radio กันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันในชั่วโมงที่ 2 ของเรา แต่ว่าในชั่วโมงนี้อย่างที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ช่วงก่อนจัดรายการแล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ย S.O.S Let's Subscribe ของเราจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไป 2-3 อาทิตย์ได้นะครับ ตอนนี้กลับมาอีกแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่กับน้องนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยน้องก็จะเล่นให้ฟัง 1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ ก็เล่นได้อยู่เท่านี้แหละครับอ่ะโอเค อยู่กับ MACARONS สวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอเค วันนี้มาในช่วงเวลาของ S.O.S Let's Subscribe นะครับ ก็มาเพื่อที่จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ แนะนำตัวแล้วก็เล่นเพลงเพราะๆให้ได้ฟังกันนะครับ เป็นช่วงที่เราจะจับนักดนตรีมากความสามารถนะครับ ที่มีผลงานอยู่ใน YouTube นะครับ ในช่องทางที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรช่องทางเปิดมากสำหรับคนที่มีความสามารถ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสในการที่จะไปเข้าไปสู่ค่ายใหญ่ ๆ อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะวันนี้เรารู้จักกับ MACARONS กันก่อน มีใครเป็นยังไงบ้างแนะนำตัวนิดนึงนะครับสามคน MACARONS ครับ
อ่า
อ่ะเริ่มต้นเริ่
เริ่ม
พี่
มต้น
จากนักร้อง
ออกอะไรก่อนเลย
เริ่มจากผมก็ได้นะฮะ
อ่ะ
ก็คือผมก็เหมือนเป็นคนแรกๆที่คิดเรื่อง MACARONS ขึ้นมา
ครับ
ก็เป็นเล่นอูคูเลเล่ครับ
อ่าฮะแนะนำตัวแนะนำตัวด้วยแนะนำตัวด้วย
ก็ชื่ออ๋อนะครับ
คุณอ๋อคุณอ๋อครับ
ก็ ครับผม
คนแรกแล้วก็อีกหนึ่ง
อันนี้เล่นด้วยร้องด้วยนะคะอ๋อค่ะ
อันนี้เล่นด้วยร้องด้วยอ๋อนี่เล่นด้วยร้องด้วยยกเครื่องด้วย แบก
ยกเครื่องด้วยฮะเสิร์ฟน้ำด้วย
เหยียบเอฟเฟกต์ด้วย
เหยียบเอฟเฟกต์ด้วยครับผม
ทุกอย่าง
<laughs> โอเค อีกหนึ่งท่านครับ
ผมโอครับ
โอครับ
โอครับแต่
ทำไมต้องทำเสียงหล่อด้วยครับเวลา
ผม <laughs> ไม่ได้ตั้งใจฮะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจฮะ
โอเค
ผมเป็นแค่แนวเป็น featuring ฮะไม่ได้
เป็น featuring
ใช่ใช่ฮะ
มาช่วย
ใช่ใช่ฮะเป็นแนว
เหมือนเป็นที่ปรึกษาของวงเราครับ
โอ้เป็น consult ด้วยครับ
จริงพี่โอคือพี่โออยู่วงโมโนโทนครับ
ใช่ค่ะ
เอ้าพี่โอโมโนโทนนะครับขอจับตัวเป็นๆหน่อยครับ
<chuckles> จริง <laughs>
<laughs> โอเค
ผมยังมีชีวิตนะฮะ <laughs>
ครับผม มีนาเมื่อกี้มาช้าอ๋อตามกลิ่นธูปมาไม่ทัน
ใช่ใช่ฮะโทษทีฮะ
ไว้ ไม่ใช่สัมภเวสีนะครับโอเคก็คือ MACARONS ทั้ง3คนอ๋อแอนโอ
ฮะ
นะครับอันนี้ชื่ออองนะครับเปลี่ยนจากดองเป็นอองแล้วจะเข้า
ฮะ
มาการองนะครับเป็นมาการูนด้วยเอาโอเค3คนรวมกันนะครับเป็น MACARONS ที่มาที่ไปของ MACARONS เป็นยังไงบ้างนิดนึงนิดนึง
ก็ เริ่มจากว่าจริงๆเริ่มจากผมเนี่ยก็คือผมมันมีงานประกวดครั้งนึงตอนแรกผมกับแอนเนี่ยก็มี channel YouTube ของตัวเองครับ
ครับ
ของผมเนี่ยจะง่อยๆไม่ค่อยดัง
<laughs> จากง่อยๆไม่ค่อยดัง
แต่ของแอน
จ้ะ
นั่นแหละฮะ
จ้ะจ้ะ
ของแอนเนี่ยจะไม่ค่อยจะค่อนข้างมีชื่อเสียงนิดนึงครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ทีนี้ผมก็เลยไปชวนเขาครับ
อ้าว
เพราะว่าผมอยากดังฮะ
<chuckles>
ผมก็ไปชวนเขา
โอเคโอเคโอเค
ประมาณว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วฮะทาง Facebook ทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยไปชวนเขามาร่วมวงกันครับนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ
ก็เลยมาเจอกันได้
ใช่ครับแล้วก็มาเจอพี่โอที่ตอนนั้นมีช่วงหนึ่งพี่โอต้องการนักร้องแล้วก็ชวนแอนไปร้องแล้วก็ปรากฏว่า
ใช่ผมเล่นกลางคืนด้วย
อ๋อ
connection
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น3คนเล่นด้วยกัน
ครับ
แต่ว่า
ส่วนใหญ่จะเล่นกัน3คนนะบางทีก็เล่น2คนนี่พี่โอเนี่ยลักษณะจะเป็นคล้ายๆเป็น เรียกว่าเป็น
เหมือนมาแจมฮะ
ที่ปรึกษาเนี่ย
ที่ปรึกษา
จริงๆแล้วคือคนเล่นดนตรีหลักๆ <laughs> พี่โอเนี่ย
เยอะไม่ใช่
คือภาระหนักอยู่ที่พี่โอ
เป็นที่ปรึกษาประจำครับ
อ๋อก็คือรวมกันแล้วก็ไปเล่นกลางคืนด้วย
ใช่ครับ
แล้วไปยังไงมายังไงถึงมารวมตัวกันเป็น MACARONS แล้วก็โพสต์เพลง cover ของตัวเองลงใน YouTube
จริงๆของอ๋อกับแอนเนี่ยเขารวมตัวกันก่อนแล้วเขาก็ประกวดเวทีของอูคูเลเล่ของลิบบีฮะ
ใช่
ครับ
ครับเขาก็มาทางนั้นก่อนแล้วถึงมาเจอกับผมเนี่ย
ใช่ครับ
เราคุยกันคร่าวๆแค่นี้ก่อนนิดนึงก็แล้วกันนะครับตอนนี้มาถึงแบบว่าช่วงที่เขาจะเล่นสดแบบไลฟ์ให้เราฟังกันแล้วนะครับหลังจากที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนบางทีอาจจะเคยฟังกันแค่ใน YouTube ดู MACARONS เล่นนะครับแล้วก็ฟังใน YouTube ก็อุ้ยเพราะทีเดียวตอนนี้มาฟังสดๆกันดีกว่าอ่ะเพลงแรกเลยนะครับคืออ่ะเดี๋ยวเพลงแรกจะเล่นเพลง
My Cherie Amour ค่ะ
โอ้โหภาษาอังกฤษด้วยตาย
ของ Stevie
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน S.O.S Let's Subscribe ครับมาฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าป่ะ
La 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 la. My Cherie Amour, lovely as a summer's day. My Cherie Amour, distance as a Milky Way. My Cherie Amour, you're the only one that I adore. You're the only one my heart beats for. Oh, how I wish that you were mine. In the Cafe, or sometimes on a crowded street. I've been near you, but you never notice me. My cherry amor, won't you tell me how could you ignore that behind a little smile I were? Oh, how I wish that you were mine. มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคือเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
ถ้าหากเธอเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว ถ้าหากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าหากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่ให้เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวทุกข์ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา และฉันจะ เก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ให้ใครทำร้ายเธอ ถ้าฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Oh baby I love you.
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มีกลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
มีช่องทางในการติดต่อ MACARONS ยังไงบ้างตามดูที่ไหนอะไรยังไงผลงานของเรา
ก็ตอนนี้ก็มีแฟนเพจครับ
ครับ
ก็ Facebook แล้วก็ slash
อืม
มากา รอน
Macarons Band
เติม S นะมาการอน
MA
มาการอนแบน
Macarons Band
MACARONS นี่เติม S แล้วก็
มี S ด้วยนะครับ
อือฮึ
BAND Band
นะครับเข้าไปนั้นเป็นแฟนเพจกันไปกดไลค์แล้วผลงานก็น่าจะมีแปะๆอยู่ในนั้นด้วย
ใช่
ใช่
Channel ของ
ค่ะ
YouTube ก็ slash เดียวกันนี้เหมือนกันครับ Macaron Band Macaron Band
slash เดียวกัน เลย youtube.com/macaronband
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
SOS Special.